บอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง stage ที่พี่ดีเจงูแกจะขึ้นเล่นเป็นสัปดาห์แรก week แรก มารอลุ้นกันค่ะว่าน้องลิซ่าของเราจะไปดูพี่งูหรือเปล่า หรือว่าจะไปดูพี่งูเฉยๆ หรือว่าจะมาร่วมแจมก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ แล้วทีนี้ค่ะหลังจากที่เมื่อวานพี่อลิสมาโพสต์รูปภาพน้องลิซ่ากำลังมีการทานอาหารอยู่ที่โคเชล่านั่นเองเนาะน้องลิซ่าเพื่อนสอนพี่อลิสแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตเพราะว่าน้องลิซ่าทำเล็บ ซึ่งหลายคนมองว่าเวลาที่น้องลิซ่าทำเล็บมักจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน และก็ก่อนหน้านี้ที่น้องลิซ่าไปหาชากิร่าหรือแม้แต่ไปถ่ายที่ป้ายบิลบอร์ด ad โฆษณา น้องก็ยังไม่ได้ทำเล็บแต่ว่าทำเล็บล่าสุดก็คือไปชมคอนเสิร์ตที่โคเชล่า Day สอง วันที่ สอง งานนี้ให้รอจับตามองเลยค่ะ นอกจากนี้ล่าสุดมันยังมีแอคแอคหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพที่น้องลิซ่าทำเล็บไปแล้วก็บอกเอาไว้ว่าไม่อยาก spoil แต่อยากให้ลิลลี่และเมนลิซ่าเตรียมตัวให้พร้อมมากๆ ในเดือน สี่ เดือน ห้า นั่นก็หมายถึงว่าเป็นเมษาพฤษภาคมนี้ เมื่อคืนแฟนคลับก็เลยมีการหวีดกันใหญ่เลยค่ะว่า อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าถ้ามีจริงๆก็ต้องเข้า stream เลยปะไม่รู้ว่าพี่เขาเนี่ยฉีดยาอะไรนะคะเนี่ยแต่ว่าก็เป็นที่น่าสงสัยมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างเร็วๆนี้แหละทุกคนดังนั้นให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม อาจจะเป็นปล่อยผลงานเพลง อาจจะเป็นปล่อยอัลบั้มทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้หมดเลย และแฟนๆตอนนี้ก็คือคึกคักมากๆเพราะว่ารอจับตามองอยู่ แล้วน้องลิซ่าก็ชอบเซอร์ไพรส์มากๆ และก็อาจจะไม่จำเป็นอย่างที่พี่เขา spoil นะเพื่อนๆว่าเดือน สี่ เดือน ห้า เพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับตัวน้องลิซ่าแต่ว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะน้องลิซ่าสายมู ถ้าจะออกอัลบั้มออกเพลงใหม่ก็น่าจะช่วงนี้แหละเออราศีมีนเดือน สี่ เดือน ห้า ตั้งแต่ สิบสาม เมษาหลัง สามสิบ เมษาก็จะดีนะเพราะว่าล่าสุดนี้ดีไซเนอร์ก็ spoil แล้วว่าออกแบบชุดอัลบั้มใหม่ให้กับน้องลิซ่านั่นก็คือเป็นชุดมูแกลและก็มีคน spoil อีกแบบนี้ มันก็คือต้องเป็นเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ งานนี้งานนี้รอจับตามองกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ
You keep me on red, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play.